ที่การใช้งานก็ เสียบอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสายน้ำเข้านะ สมมุติว่าเราไปใช้งานก็อาจจะต่อกับน้ำยาฆ่าเชื้อ อาจจะทำเป็นขวดก็ได้ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแรงดัน แล้วก็พัดลมดูดอากาศนะ อันนี้ก็จะเป่าลงข้างล่างนะ พัดลมดูดอากาศ นี่ก็จะเป็นกล่องเก็บชุดควบคุมทั้งหมดนะครับ อันนี้ใช้เป็นบอร์ด Arduino Nano อ่า ตัวนี้เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ แล้วก็ บอร์ด อ่า ดีเลย์ สองตัวก็จะเป็นควบคุม ปั๊มแรงดัน แล้วก็ครับ ควบคุมพัดลมดูดอากาศ ตัวนี้ก็เป็น step down ไว้ลดแรงดันไฟจาก สิบสอง โวลต์ มาเลี้ยงบอร์ดนะครับ ให้ให้เหลือ ห้า โวลต์นะครับ มาเลี้ยงบอร์ดแล้วก็ดีเลย์พวกนี้ครับ ส่วนข้างใน ข้างในก็จะเป็นชุดหัวพ่นหมอกความละเอียด อ่า หนึ่งจุดศูนย์ จำนวนสามหัวนะครับ แล้วก็พัดลมดูดอากาศตัวนี้ ก็ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ ที่เอาไว้ อ่า ควบคุมการใช้งานนะครับ แล้วก็สมมุติว่าเรารองเท้าเข้าไป สมมุติรองเท้านี้นะ เข้าไปข้างใน อ่ะ แล้วก็ปิดฝาลง อ่ะ ตัวปั๊มแรงดันก็จะพ่นหมอกสามวิ แล้วก็พัดลมดูดอากาศก็จะทำงาน ตัวนี้ตั้งไว้ประมาณสิบวิ เนี่ยก็รู้สึกว่าเย็นๆนะครับ พอ เสร็จแล้ว ก็เอา รองเท้าออกมา เอาคู่ใหม่เข้าไป แล้วก็ปิดฝาใหม่ เนี่ยเขาก็จะทำงาน สามวิ แล้วก็ดูดอากาศออกสิบวิเหมือนเดิมนะครับ ก็พัดลมดูดอากาศ เราสังเกต ฟังเสียงก็ได้นะครับ มันจะมีเสียงดีเลย์ทำงานนะ ถ้าสมมติว่าทำงานเสร็จอะเสียงดีเลย์เขาก็จะ ตักครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดเอา ตัวรองเท้าออกมา เนี่ย ไอ้ฝาเนี่ยมันมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะ ถ้าเราปิด ถ้าเราปิดเบาๆ มันก็จะยังไม่ทำงานนะ ถ้าสมมติว่าเรารองเท้า เข้าไปแล้วก็ให้กดลงนิดหนึ่งครับ ให้มันโดนสวิตช์ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวระบบมันก็จะทำงาน โอเค นะครับ พัดลมก็จะหมุนนะครับ สังเกตได้ว่านี่พัดลมหมุน ตอนนี้ ก็ถ้าอยากปรับพวก โปรแกรมพวกอะไร ที่ให้มันหน่วงเวลาการทำงานของการพ่นหมอกหรือว่าดูดอากาศก็ปรับในโค้ดได้เลยนะครับ เพราะว่า เวลาไปใช้งานจริงเราก็ไม่ได้ปรับบ่อยขนาดนั้นนะ ส่วนตัวโค้ดโปรแกรม ก็จะมีประมาณนี้ นะครับ มีไม่ถึงร้อยบรรทัด ปั๊มจะต่ออยู่ที่ไอตัวบอร์ด Arduino Nano อยู่ที่ขาเก้านะครับ ขา ไอ โอ ที่เก้า แล้วก็พัดลมตัวนี้แฟนต่ออยู่อยู่ที่ขาสิบ ส่วนตัวสวิตช์ควบคุมการทำงานต่ออยู่ที่ขาสิบสามนะครับ ตอนนี้ delay พวก delay อะไรต่างๆก็ลองปรับเล่นดูนะครับ มีประมาณนี้ โอเค